นี่ก็ยังอยู่นะครับครูบาอาจารย์ยังอยู่ที่จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน เนื้อดำ ท้ายๆเลยนะครับผมมาไว้ท้ายๆเพราะว่าเนื้อดำนี่ผมเคยถ่ายไปแรกๆเลยครูบาอาจารย์ท่าน ก็มีความสนใจว่าสวยงามแต่ตอนนี้ก็เอามาถ่ายทำทั้งหมดเลยเนื้อดำล้วนๆเลยนะครับ อยู่ไปปลายนี่เลยครับเอาแบบของดีมาให้มาดูท้ายๆ ก็ให้ดูตรงที่จมูกหลวงพ่ออย่างที่ผมพูดเพราะว่าเป็นพระเนื้อดำก็คือพระผิวพระยังปิดอยู่เนื้อพระยังไม่เปิด เป็นพระที่ใช้น้อยด้วยนี่ก็คือเรื่องจริงท่านสังเกตดูได้จาก ที่ผมถ่ายทำไปเนื้อดำทั้งหมดนะครับนี่ก็คือศูนย์พระ ARL ครับหรือศูนย์พระเครื่อง ARL ARL จตุจักรก็อยู่ใน Facebook นะครับเพจ Facebook ครับ นี่ก็คือ เจตนาหลักของเซียนข้างถนนคนนี้ครับครูบาอาจารย์ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ศูนย์พระเครื่อง ARL ครับ แต่หลักๆหลวงพ่อเงินมาจากบล็อกเดียวกันนะครับครูบาอาจารย์ พิมพ์เดียวกันแต่แตกพิมพ์ออกมา เป็นลักษณะเป็นพิมพ์ A B C D E F อะไรอย่างต่างแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะตั้งชื่อเอา เพราะว่าผม ก็ว่ามีแบบมีความแตกต่างกันอยู่ ในแต่ละพิมพ์แต่หลักมาจากพิมพ์เดียวกันนะครับหลักใหญ่ มาจากพิมพ์เดียวเลยครับ เพราะว่าดูฟอร์มพระความลึกความตื้น การวาง แบบเท้าวางมืออะไรเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถึงว่าดูพระมาจากบล็อกเดียวกันแม้แต่ขนาด ความใหญ่ความกว้างความสูงไม่เท่ากันก็จริง แต่หลักๆมาจากบล็อกเดียวกันครับ ก็เห็นด้วยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคต้นๆท่านก็เคยพูดให้ผมฟังว่า หลวงพ่อเงินถึงจะมีการแตกพิมพ์ออกมาเยอะแยะแต่มาจากบล็อกเดียวกันครับ แม้แต่มีขนาดหรือหน้าตาที่แตกต่างกันก็จริงแต่ฟอร์มพระ เหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ครับผมเชื่อเหมือนกันครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์เซียนข้างถนนครับ ศึกษาพระก็ศึกษาแบบกว้างๆนะครับครูบาอาจารย์เพราะพระ มีแบบ เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นพระอะไรครับ มีแท้เก๊อะไรแบบปะปนกัน ครับ จะไปยึดพระองค์เดียวมาตัดสินพระทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะเป็นพระยุคต้น ไม่เหมือนกับพระยุคปลายเขานะครับพระยุคปลายเนี่ย โดยเฉพาะเหรียญปั๊ม 100% นะครับ เหมือนกันเปียบตำหนิครับ จุดเล็กจุดน้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ายุคปลายเขาแบบเทคโนโลยีสูง แล้วก็ความแข็งของบล็อกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่เหมือนกับยุคต้นๆนะครับ เราเพิ่งหัดทำ ก็เลยทำให้พระที่แบบ บล็อกเดียวกันไม่จะไปปั๊มเหมือนกันก็ยังมีความแตกต่างกันเพราะความแข็งของบล็อกความแข็งของโลหะนะครับ มันแบบทำให้บล็อกเปลี่ยนแปลงปั๊มไปก็ บล็อกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแตกก็มีครับยิ่งองค์แตกยิ่ง ราคาแพง <laughs> ยิ่งบล็อกแตกยิ่งราคาแพง <laughs> ครับนี่ก็คือสภาพในวงการพระของเราผมก็ไม่ทราบว่าเอาอะไรมาตัดสิน <laughs> บล็อกแตกองค์ไหนแตก ยิ่งจับเป็นตำหนิจุดเป็นจุดตาย ว่าแพงกว่าบล็อกที่ไม่แตกอีก ครับ นี่ก็คือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ก็ ถ้าหากว่าพูดอะไรผิดพลาดไปไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษเพราะเจตนาหลักจริงๆก็จะให้ท่านได้ศึกษาพระแบบ บูรณาการแบบครบวงจรแบบศึกษาพระแบบหลากหลายในพระยุคต้นและพระยุคกลางตอนต้นหรือตอนกลางก็ให้ศึกษาได้นะครับ แต่พระยุคปลายยอมรับครับ คุณแบบ เซียนรุ่นใหม่ๆเขาเป๊ะเลยเขาเก่งกว่าผมเยอะ ในพระยุคปลายเพราะว่าเขารู้ตำหนิเขาชี้เป็นชี้ตายได้ จากตำหนิเล็กๆน้อยๆเพราะพระ ออกมา100 องค์ล้านองค์หมื่นองค์แสนองค์ก็จะ มีตำหนิเหมือนกัน นี่คือพระยุคปลายในพระปั๊มครับ เฉพาะพระปั๊มเท่านั้นครับแต่ว่าพระหล่อพวกอะไรก็เหมือนกันมีความแตกต่างกัน ครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับอุตส่าห์ถ่ายทำให้ได้ดูกันขนาดนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มีน้ำใจให้ผมหน่อยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ